ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รีวิวเกม GTA san นะครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ เล่นต่อไปเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวครับเดี๋ยว แม่งโคตรนานว่ะ ก็เดี๋ยวนะครับ แม่งค้าง ก็ของผมมันกะนะครับ ผมเลยอัดอยู่ผมอัดอยู่ด้วยเล่นอยู่ด้วยนะครับ มันก็เลยค้างนะครับ มีอาการค้างนิดนึงนะครับ เล็กแม่งเล็กเล็กเล็กชัด โคตรเล็กว่ะ ไป ก็เดี๋ยวนะครับ ปรับภาพนิดนึงปรับภาพ ปรับแมทเลยนะครับ ก็ยังเล็กอยู่ดีนะครับ ผมก็ของผมมันกลางนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลด เดี๋ยวครับเดี๋ยว ก็ผมลอยลงหมดแล้วนะครับ ลอยลงหมดภารกิจครบนะครับ ลงหมดจบภารกิจนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ค้าง ก็นี่นะครับ ครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน เอ้ยใช่ดิคลิปหน้าผมค่อยสอนวิธีการลงโหมดจบภารกิจนะครับ No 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 ไม่เอาคันนี้ แม่งวิ่งสิสัตว์ ไป ขึ้นรถเลย เออ อย่าปิดแท็บก่อนนะครับปิดวิทยุ โอ้ไม่ ค้างนะครับค้าง มันแหลกนะครับ แหลกนิดนึง ใส่นิดนึงแล้วนี่เยอะแล้ว ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้โห กดถูกใจนะครับ กด subscribe เป็นเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปนะครับคราวหน้าผมจะทำคลิปใหม่นะครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับที่ผม เพิ่งทำคลิปลง YouTube นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ